เอาละครับ ก็กล่าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเช่นเคยนะ วันนี้ก็อยู่กับ Story EP 1 นะผม ซึ่งวันนี้นะครับ ก็ผมวันนี้เรามากับหัวข้อรูปปั้นโมอายนะครับผู้ชม ทุกคนน่าจะเคยได้ยินรูปปั้นโมอายที่เป็นรูปปั้นหินยักษ์หน้าคนนะครับ หรืออยู่เกาะอีสเตอร์นะ มอยอีสเตอร์เองไอแลนด์นะครับผู้ชม ซึ่งนะครับ มันมีสิ่งที่ซ่อนลับ จริงๆ หัวข้อนี้ก็คือ รูปปั้นโมอายนะครับ ไม่ได้มีแค่หัวนะครับผู้ชม มาดูกันว่าชิ้นนี้จะเป็นยังไง ก่อนจะไปดูกันนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดทุกอย่างในช่องผมนะครับ Let's go ผมทำการอ่านให้ลำดับนาวนะผู้ชม ตำนานเรื่องรูปปั้นหินยักษ์หน้าคนนะครับ โมอายแห่งเกาะอีสเตอร์ ถือว่าเป็นที่สงสัยถึงจุดประสงค์ในการเคลื่อนย้ายที่หนักกว่า 10 ตัน ไปวางตำแหน่งของเกาะ แต่เพราะความลึกลับนี้จึงได้ดึงดูดให้มีนักท่องเที่ยวไปเกาะอีสเตอร์มากมายทุกปี ทั้งที่เกาะแทบจะไม่มีอะไรเลยนอกจากภูเขาหินชายหาดและผืนดินอันสุดแสนจะเวิ้งว้างนะครับ หมดแล้ว วู้ หยอกเล่น เอาละครับผู้ชม ก่อนอื่นนะครับ ไปทำความรู้จักกันก่อนดีกว่า เกาะอีสเตอร์นะครับ เป็นภาษาถิ่นคือราปานุยนะครับ และภาษาสเปนชื่อว่าปาสควานะครับ เป็นเกาะที่มีอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างโดดเดี่ยว ห่างจากชายฝั่งประเทศชิลีกว่า 3,600 กิโลเมตรนะครับ ขนาดของเกาะก็ไม่ได้มากมาย มีพื้นที่แค่ 160 ตารางกิโลเมตร มีความยาว 25 กิโล เกาะที่จะมีแค่คนอาศัยคือมีแค่ที่นี่มีแค่นกทะเลกับแมงปอเท่านั้นนะฮะ แต่เดิมเกาะนี้ไม่ได้ชื่ออีสเตอร์แต่แรก เพราะมีคนพบเกาะคนแรก จาคอบ ล็อกเกวินนะครับ นักเดินเรือชาวดัตช์ แล่นเรือมาพบเกาะในอีสเตอร์ในปี ค.ศ. 1722 จึงตั้งชื่อว่าเกาะอีสเตอร์นะครับ นี่เกาะอีสเตอร์เป็นแบบนี้ โมอาย รูปปั้นยักษ์นะครับ แกะสลักเป็นหน้าคนโมอายเนี่ย หรือมอย <laughs> โอเค ผมจะเรียกว่ามอยนะ ชอบเรียกว่ามอย จะอยู่เอาโมอายนี่หว่า นึกว่าชื่อว่ามอย ที่เรียกได้ว่าเป็นพระเอกตัวจริงของที่นี่ เชื่อกันว่าเป็นผลงานของชาวโพลิเนียส ที่เข้ามาปกครองเกาะนี้เมื่อ 1250 จำนวนของรูปปั้นนะครับ นั้นกระจายอยู่ทั่วทั้งเกาะประมาณ 887 ตัว รวมทั้งตัวที่ยังแกะสลักไม่เสร็จและเสียหายระหว่างการขนย้าย บางตัวมีแค่ส่วนหัว บางตัวก็มีลำใหญ่ที่โคตรจะใหญ่นะ ฝังใต้ดิน ขนาดของตัวโมอายที่ใหญ่ที่สุด 1 30 ฟุต ประมาณ 10 เมตร น้ำหนัก 82 ตันนะครับ ที่สำคัญโมอายนะครับ ถูกแกะสลักออกมาจากหินก้อนเดียวกัน ออกมาจากเหมืองหินลาโนลาคาคุนะครับ แกะสลักโดยใช้หินภูเขาไฟซึ่งมีความแข็งและมีความคมกว่าหินในเหมืองหิน ภายในยังมีโมอายอีกหลายชิ้นที่ยังอยู่ในกระบวนการแกะสลัก ราวกับว่าเหมืองที่ถูกทิ้งร้างแบบกะทันหันนะครับผู้ชม โมอายบางตัวนะครับจะใส่แค่หมวกสีแดง หมวกสีแดงบางตัวนะ ก็คือมูคาโอนะครับ เป็นชิ้นต่างหากของบนหัว ประดับส่วนลูกตาด้วยปะการังขาวและแกะสลักเชื่อกันว่าเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้านะครับ หรือหัวหน้าเผ่าผู้ล่วงลับไปแล้ว หรือผู้ที่มีความสำคัญในสมัยนั้นนะครับ นี่ตัวใหญ่มาก จากที่นักโบราณคดีนะครับ พยายามขุดลงไปเพื่อศึกษาส่วนลำตัวเพิ่มเติม พบว่ามีการแกะสลักวงแหวนและผ้าคาดเอว รวมไปถึงสัญลักษณ์อื่นๆ อีกมากมายที่ยังไม่มีผู้ใดเข้าใจความหมายของมันบ้าง ก็ว่าอาจจะเป็นรอยสักแบบดั้งเดิมของชาวราปานุยนะครับ หรืออาจจะเป็นการบอกเล่าเรื่องกับผู้รับก็เป็นได้ ต่อไป นี่ฮะ จะเป็นอย่างนี้นะ แบตจะหมดสุดตีนหมา ตีนหมา อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนผ้าคาดเอวใช่ไหม มีวงแหวนอะไรอย่างเงี้ย ทฤษฎีเรื่องการเคลื่อนย้ายของโมอายนะครับ จากเหมืองไปวางยังตำแหน่งต่างๆ บนเกาะจะคลุมเครือและสันนิษฐานกันว่าจะมีการใช้แรงงานและไม้ซุงเป็นจำนวนมาก เพื่อลากโมอายลงจากภูเขา กระทั่งช่วง ค.ศ. 1700 บนเกาะนี้ได้เกิดสงครามเพื่อแย่งชิงในอำนาจการปกครองเกาะนั้น รวมไปถึงการใช้สิทธิการในการใช้ทรัพยากร รูปปั้นหินโมอายจึงถูกเลิกสร้างไปโดยปริยาย รวมไปถึงการถูกยึดครองโดยคณะมิชชันนารีนะครับ ที่เดินมาทางยังเกาะและเริ่มทำการกลืนวัฒนธรรมของคนบนเกาะไป เรื่องราวและตำนานของโมอายจึงสูญหายไปนะผู้ชม ปัจจุบันรูปปั้นโมอายแห่งเกาะอีสเตอร์นะครับ ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในมรดกโลกของยูเนสโกนะครับ และได้การจัดตั้งองค์กรขึ้นมาเพื่อศึกษาเรื่องราวของมันอย่างจริงจังนะครับ ประกอบกันในปี ค.ศ. 1888 เกาะนี้ถูกผนวกรวมเข้ากับประเทศชิลี และมีการสร้างสนามบินขึ้นเกาะ และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญโลกอีกแห่งหนึ่งในที่สุดนะครับ เดี๋ยว ช่วงสุดสัปดาห์นะครับ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมายังเกาะอีสเตอร์อย่างอุ่นหนาฝาคั่ง เพื่อร่วมงานเทศกาลทาปาตกินะครับ ทาปาติ ซึ่งเป็นงานเฉลิมของเกาะ งานจะมีทั้งการละเล่น การแสดง อาหาร แข่งกีฬา และดนตรีพื้นเมืองต่างๆ นะครับ สร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะครับ จบแล้วชม ก็จบไปแล้วนะสำหรับเกาะ มันค่อนข้างสั้น <laughs> จบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าโมอายนะครับ อ่ะ ให้ทุกคนดูรูปหน่อย รูปมันก็จะประมาณนี้แหละ เอา ประมาณเนี้ย อ่ะ ให้ดูหน่อยนะ อันนี้เหมือนจะเป็นหัวตัวนะครับ ตัวเหมือนไอ้นี่มากเลย เหมือนเคารพธงชาติอะ นี่อะไร ก็จบแล้วนะครับสำหรับรูปปั้นโมอายนะครับ ทุกคนน่าจะ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือเรื่องราวแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดดูช่องนะของผมนะ ถ้าเกิดมีการเล่าหรือผิดหรือมีอะไรผิด แล้วก็ขอประการใดนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน บ๊ายบายครับผม